พลโทสวราชแสงผลแม่ทัพภาคที่ 2 เป็นประธานแถลงแผนและชี้แจงแนวทางการปฏิบัติในการเตรียมการรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดแพรคลุมป้ายเจดีย์อัฐิคาเขมาภิรโตและทรงประกอบพิธีสมโภชพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาวอนารโยณ วัดถ้ำกองเพลอำเภอเมืองหนองบัวลำพูในวันที่ 24 พฤษภาคม 2565 โดยมีนายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี นายเวียงชัยแก้วพินิจรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพู นายพรพิทักษ์แม้นสิริผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 1 จังหวัดขอนแก่น และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เข้าร่วมประชุม ซึ่งในการประชุมครั้งนี้ค่ะมีการนำเสนอสถานการณ์และการปฏิบัติงานด้านข่าว การปฏิบัติการถวายความปลอดภัย การปฏิบัติของจิตอาสา และการปฏิบัติในการประชาสัมพันธ์ โดยสำนักประชาสัมพันธ์เขต 1 จังหวัดขอนแก่น และหน่วยงานในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ที่ได้รับมอบหมายให้ดำเนินการประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ในการเตรียมการรับเสด็จให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยสมพระเกียรติ ในส่วนของจังหวัดอุดรธานีค่ะ ประชาชนสามารถเฝ้ารับเสด็จได้ณท่าอากาศยานทหารกองบิน 23 ตั้งแต่เวลา 16:20 น.ในวันอังคารที่ 24 พฤษภาคม 2565 นี้ค่ะ